ทุกคน มากินข้าวจ้ะ ต้มยำปลานิลนี่ แซ่บๆนะคะทุกคน ซดน้ำร้อนๆ อื้อหือ แซ่บมากทุกคน ซดน้ำร้อนๆแก้หนาว นี่เห็นไหม อื้อหือ แซ่บ แดดออกแต่ยังหนาวอยู่นะคะทุกคน เมื่อวานฝนตกวันนี้ เชิงแดดออก อ้ายมีแรงทุกคนแซ่บ เห็นชิ้นปลานิลไหมคน นี่อุ้ยกลาง ปลานิลเดี๋ยวนี้ ก็มีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะทุกคน อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อที่ร้านไทยนะ มันซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ของเยอรมัน ก็สองตัวก็ 5.99 นะคะทุกคน ถูกอยู่นะ ตัวใหญ่มากสองตัว ถ้าช่วงหน้าร้อนนะกันจะ ซื้อมาแล้วก็ ตากแดดนะคะ ทุกคนทำปลาตากแห้ง แต่ช่วงหน้าหนาวทำไม่ได้ ไม่มีแดด ก็เลยซื้อมาแช่ฟิตไว้ ไว้ต้มไว้ทอดนะคะ ให้เด็กๆด้วย แบบ ชื่นใจทุกคน ไอ้ซดน้ำร้อนๆ มีแรง ใส่พริกป่นลงไปแล้วก็บีบมะนาวลงไปนิดนึงนะคะทุกคน โอ้ยหอมมะนาว หอมมะนาว หอมพริกป่น แซ่บมาก อุ้ยขอโทษค่ะ สามีก็กินเหมือนกันนะคะ แต่ว่าของสามีกันไม่ได้ใส่พริกเนาะ นี่นะทุกคน ดู หัวปลา แซ่บ